สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือผัดกะเพรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เมนูที่คิดอะไรไม่ออกก็เมนูผัดกะเพรานะคะ อันดับแรกค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผัดให้เนื้อหมูกับพริกเข้ากันนะคะ แล้วก็ให้หมูสุกค่ะ นี่ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะปรุงรสค่ะ
พริกขาว
อันดับแรกซีอิ๊วขาวนะคะ
น้ำปรุง
ซีอิ๊วดำ
ความหวาน
แล้วก็ซอสหอยค่ะ
นะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็
ครับ
ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ผงนัวค่ะ นิดหน่อย ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ นึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพราเลยค่ะ พอผัดซุกเข้ากันดีแล้วนะคะ อันดับสุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้คือใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ผัดให้ใบกะเพราเนี่ยคือสลดเลยนะคะ นี่ค่ะ
ช้อน
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราของเรา นี่ค่ะ หน้าตาสีสันน่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดกะเพราเมนูง่ายๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ